ก็เป็นอันว่า เสร็จสรรพเรียบร้อยจ้ะ กับข้าวที่เหลือๆจากการปิ้งย่างเฮาก็เอามาประยุกต์เฮ็ดกับข้าวใหม่นี่แหละจ้ะเพื่อบ่ให้มันจำเจซ้ำซาก พร้อมกับเค้กกล้วยหอมจ้ะ ไปเบิ่งวิธีเฮ็ดวิธีทำกันได้เลยเด้อจ้ะ โอเคจ้า ข้าวคั่วจ้ะพามาอบเค้กกล้วยหอมเนาะตอนผสมเป็นก็บ่ได้ให้เบิ่ง ตอนนี้เฮาก็สิ เอา ใส่มันไปเบิดนี่แหละ ไข่ขาวที่เฮาตีเอาไว้เดี๋ยวเฮาก็สิโคเลมันจ้ะ บ่มีเวลา แต่ว่าอยากได้สูตรเราก็สิใส่ ใต้คลิปไว้ให้ บ่แม่นแต่ว่า เค้กกล้วยหอมเดี๋ยวเฮาก็สิใส่ มันสไลด์เข้าไปนำ อืม ลากเข้าไป ฮ้อนอบเอาอีหลี ภาษาเยอรมันมันว่ามันเด่นเนาะ แต่เขาบอกโหภาษาไทยมันมันอีหยังมันเป็นมันสไลด์นี่แหละ มันเด่นมันดีหยังก็ว่ากันไป เฮ็ดของพาเหล่าพากอดอกบ่มีสูตรดอกสำหรับบ้านหลัง ก็เฮ็ดหลายจนว่าชินนั่นล่ะ เฮ็ดตามมือเจ้าของ วอร์มเตาไว้แล้วจ้ะเตาเอ่อความร้อนหนึ่งร้อยแปดสิบ ก็อบก็ประมาณสิบห้านาที ก็เป็นอันว่าเรียบร้อย ถ้าเฮาสิอยากให้มันหอมหลายเฮาก็ใส่กลิ่นนมแมวไปก็ได้นะ กลิ่นมะลอกมะลิก็ว่ากันไป บ่ใส่ดอก เอาแต่ เอ่อ กลิ่นหอมของกล้วยหอมนี่ก็ ก็โอเคแล้วจ้ะ ไม่ต้องเยอะอะไรนักหนา ต้องหลายดอกเด้อ มันสิฟูฟ่อง บ่ต้องไปว่าสูตรนั้นสูตรนี้ดอกเด้อจ้ะตามใจปากเขาเอง เฮ็ดขนมนี่ก็บ่เคยไปเบิ่งสูตรไผดอกเฮ็ดตามใจเจ้าของ อยากกินแบบใดก็ใส่แบบนั้น สูตรบ้าๆบอๆนี่แหละออกมามันแซ่บ อืมเฮียเข้าไป โอ้ย ห่อน เรียบร้อยและจ้าเดี๋ยวเอาเข้าเตาเตาอบเนาะอันนี้มันเป็นพิมพ์ใหญ่ประเดี๋ยวเขามีพิมพ์หน่อยเนาะพิมพ์ใหญ่พิมพ์หน่อยโอเคสร้างมัน แต่ว่ามันออกมาแสบก็เป็นพ่อ สิบห้านาทีจ้าขออบแล้วเด้อ กำลังขึ้นงามจ้าไฟเตามันพัง ที่ให้แสงสว่างมันเสียจ้ะ อีกก็ประมาณห้านาทีก็สิแล้ว เป็นอันว่าเสร็จสับเรียบร้อยจากเค้กกล้วยหอมเฮาแต่มันห่อนอยู่จ้ะ แกะออกเอ่อ บ่ไหวดอกต้องรอให้มันเย็นก่อนสักพัก บัดนี้เฮาก็สิต่อเฮ็ดกับข้าวเลย มาเฮ็ดกับข้าวเนาะ ข้าวคั่วจ้ะ มาเฮ็ดกับข้าวที่เหลือจากปิ้งย่างในสวนจ้ะ เฮาเอามาอุ่นอุ่นแล้วอุ่นอีกบัดทีนี้ก็เบื่อเนาะ เอามาเฮ็ดกับข้าวดีกว่าทำอย่างอื่นก็ได้ ไส้กรอกเยอรมันจ้ะ พร้อมกับหมู หมูที่เฮาย่างอ่ะ หมูเบอร์เกอร์ มันก็ไม่ร้อนเลย สักพักหนึ่ง นี่แหละเด้อจ้าของที่เหลือจากย่างเพื่อบ่เสียของเขาสามารถเอามาเฮ็ดกับข้าวแนวอื่นได้ เขาก็แค่เพิ่มเติม ผักอันนั้นอันนี้เข้าไปก็แค่นั้นเอง แต่บ่ได้ใส่กระเทียมดอกเด้อแต่ว่าได้นี่ก็มีกระเทียม จันทร์ถึงศุกร์นี่เขาไปเฮ็ดงานเขาสิบ่กินกระเทียมกันฝรั่ง ไปเว้าแล้วก็ว่ามัน เหม็นปาก ใส่แต่หัวหอมเข้าไปก็ ฉุนจุกคือกันเด้ โอ้ยบ่ได้ เฮ็ดให้มันแตกสลายเนาะ แต่ว่าตอนกะโลทะเลดีแล้ว นี่ก็เอาแม่ง ซุกินี่ลงไป ก็สามารถเป็นกับข้าวกินกับข้าวได้แบบอร่อยเลยจ้ะ ตอนนี้ว่าท่านได้ปรุงรสปรุงรสยังดอก เอาน้ำใส่จักหน่อยจ้ะ เพื่อให้ซุกินี่มันสุก ให้แม่งอะบวบฝรั่งนี่มัน นิ่มในจักหน่อยจักปรุงรสจ้ะ นิ่มพอได้ที่แล้วเล่นหลายสิบ่แซ่บจ้ะมาปรุงรสกันเลย รสดีจ้ะ น้ำตาลบ่จักหน่อย นิดเดียวก็พอเนาะ น้ำตาลจ้ะ ปรุงรสด้วยซีอิ๊ว ที่ทำเองใช้เอง หอมจัง อืม อร่อยมาก ซอสมะเขือเทศ นิดนึงจ้ะ เพราะมันออกรสสมเนาะว่าต้องไปใส่ น้ำมะนาว ต้องใส่น้ำมะขามไม่ต้องใส่น้ำส้ม พริกหยวกใส่ลงไปเลยจ้ะบัดนี้ เห็นบ่ล่ะจากของเหลือๆนี่ ถ้าไปเก็บแช่ตู้เย็นตู้แข็งเอาไว้ ลืม หลังจากนั้นก็ไปหาพ่อก็ได้เอาทิ้ง ชิมอีกจ้ะ แซ่บอีหลี ด้วยซีอิ๊ว ดำจาก เชอรี่ของเราอร่อยจริงใช้ได้จริง ประมาณนี้ละจ้านี่ โอเค อาหารจานนี้ไม่มีชื่อหรอกจ้ะ ทำจากของที่ย่างเหลือๆใน สวนจ้ะ